ขุนเข่าทะลุฟ้าเก่งขนาดไหนแม้แต่สามารถพยัคฆ์อรุณยังไม่อยากจะชกด้วย MUAYTHAI ECHO ย้อนมาโผล่ไฟเก่าเล่าความโหดของมวยเข่าที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการมวยไทยไม่มีใครกล้าหาญมาต่อยด้วยโปรโมเตอร์เลยอวยสามารถเพราะตอนนั้นทั้งคู่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์หาคู่ชกกันยากเหลือเกินดีเซลน้อยเลยต้อง turn ลดน้ำหนักส่วนสามารถก็ได้ตักข้าวแล้วก้าวขึ้นมาชกตกเป็นเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก้าวเข้ามายกที่หนึ่งทั้งคู่ก็ทำหน้าบึ้งเดินเข้าหาลองเชิงกันไปมาเตะขาต่อยหมัดยังไม่เดินซัดกันเท่าไหร่แต่ที่เห็นมาแต่ไกลคือดีเซลน้อยใหญ่กว่าชัดเจนโอนเอ็นมาในยกที่สองดีเซลน้อยขอลองเดินเข้าสู้ชวนบูในวงในหวังเข่ายัดไส้ใส่สามารถแต่ด้วยลีลาพิมาศแกกวาดหูตาฉาดออกซ้ายขวาไม่มาเป็นเป้าให้แทงง่ายๆแต่ช่วงปลายยกต้องสู้ฮกให้ขุนเข่าเพราะแกเดินกระเสาเข้าติดตัวเดินแทงรัวๆคีบทีตีถึงหัวหนัวถึงข้างมาสั่งกันในยกสามพี่ต้อยตามมาแทงต่อเพชรฆาตหน้าหลอกแกโดยการเล็งหมัดซัดเข้าที่หน้าแต่ทว่าต่อยจากที่ต่ำขึ้นที่สูงน้ำหนักมันไม่พุ่งแบบที่คิดยิ่งโดนเดินติดๆไม่มีเวลาให้คิดเยอะแถมเจอพายุเข่าเข้าตลอดทั้งยกสามารถเลยตกที่นั่งลำบากเพราะนอกจากเข่าแล้วดีเซลน้อยเขาก็ยังมีแข้งนำยกสี่ห้าก็ออกมาทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสามารถแพ้คะแนนไปในที่สุด